อันนี้คือต้นไทรย้อยใบทู่ เขาบอกว่า พบได้ทั่วไปตามริมน้ำและคลองน้ำก่อย เป็นไม้เนื้ออ่อนโตเร็ว ชอบแดดจ้าจึงแต่กิ่งก้านยื่นยาวออกห่าง
อือหือ
ลำต้นเพื่อรับแสงอาจทำให้กิ่งหัก เพราะแบกรับน้ำหนักไม่ไหวจึงพัฒนา รากอากาศออกจากใต้กิ่งเลย
อืม
เติบโตจากรากเล็กๆ เท่าเข็มเย็บผ้ากลายเป็นรากค้ำยันที่แข็งแรงลงสู่พื้นดิน รากเล็กๆเหล่านี้สามารถเติบโตได้ถึงวันละ1 เซน1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงหรือ1 เซน1ทำหน้าที่เป็นเสาค้ำช่วยหายใจและหาน้ำ และธาตุอาหาร
อู้ลมลื่นลมลื่น
ดูสิ
ลมลื่นมากเลย
กลายเป็นแบบว่า เป็นรากออกมาจาก